ครั้งก่อนนี้ต้องบอกว่าสูสีเลยครับ พลิกล็อกไปครับทางด้านแสงทางด้านเพชรมณีครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับ เดี๋ยวมาดูคราวนี้ครับ จะเป็นอย่างไรครับ เจ้านัทนี่หลังๆก็ออกประเภท จังหวะฝีมือครับ ลูกเก๋าครับ นี่ครับเตะขวาไปครับ หยับซ้ายกระแทกไปสองทีครับวนออกครับ อันนี้เดือนก่อนเนี่ยแกเพิ่งต่อยน้ำหนัก ประมาณสักร้อยยี่สิบหกอยู่เลยครับทางด้านเพชรมณีครับมวยรอบ เอ็ม เอส ซี
ก็แพ้ตกรอบให้กับพลอยทวีศักดิ์ และสุดท้ายนี่พลอยทวีศักดิ์ก็
เรียบร้อยอกหักเหมือนกัน
ผิดหวังเหมือนกันแพ้น็อกให้กับรักแสนสุข
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ครับ จะกลับมาแจ้งเกิดได้ทันควันเลยหรือเปล่าครับ ออกซ้ายหน้าไปครับนัด ชื่อพยางค์เดียวสั้นๆครับ ถีบหลุดนะครับเพชรมณี เตะพับในไปครับเบาๆครับ ยืนอยู่กลางๆเวทีแล้วครับ ต่างคนต่างไม่อยากจะถอย
ฮุกซ้ายครับเข้าลำตัวเน้นเป้าใหญ่ครับ ขยับไว้ครับ รอจังหวะ อย่างไงดีครับ หัวแข้งขวามาครับทางด้านนัทครับ ก็ยังดูใจเย็นกันอยู่ครับ เพชรมณีค่อยๆกระชับไปแต่เจอหมัดกระแทกซ้ายออกมาครับถีบซ้ายอีกทีครับ เดินต่อครับ ตัดลำตัวครับวนออกมาถีบอีกทีนึงครับ นี่อย่างที่บอกครับคือไม่มีใครถอยครับ แจ็คพอโดนถีบก็กลับมาอยู่ในจุดกลางเวทีเหมือนเดิมครับ เป็นสัญญาณว่าคู่นี้นี่ไม่มีใครกลัวใครแน่นอนครับเตะตัดล่างถีบซ้ายอีกทีครับ ถอยครับ อยู่ในกลางเวทีครับเตะขวาเตะไม่ถึงก็กลับมายืนในจุดโฟกัสเหมือนเดิม
เนี่ยครับเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยครับนักมวย อ่าดักถีบเอาไว้นะครับนัด ขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับอยากได้รถ โตโยต้าก็ไปที่เคมอเตอร์ได้เลยครับยี่สิบเอ็ดสาขาสิบเก้าศูนย์บริการ ไปไม่ถูกก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าครับ ขอบพระคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ เตะขวาต่อยขวานะครับนัดชุดนี้ทำได้ดี หมดยกซะก่อนครับ ครับ แฟนมวยชาวต่างชาติจังหวะนี้สายลำตัวครับ ก็จะต่อยขวาลำตัวเข้าลิ้นปี่คืนครับ เพชรมณี เตะล่างแล้วขึ้นบนทันควันนะครับทำ เอส พี Warehouse เจ้าของเดียวกับ เอส พี กันศาสตร์ เอส พี Warehouse รับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศมั่นใจสร้างจริงรวดเร็วมีคุณภาพโดยเสียสมพรแก้วรัศมีโชติครับโทรสอบถามกันที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง สาม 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 คอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมเพล็กคอมแพคเบรก แล้วก็ขอบคุณครับลิกกี้กระเป๋าแฟชั่นที่ลงตัวกับทุกวันของคุณออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง
เอาละครับมาดูกันครับยกที่สองครับ เริ่มเน้นเตะขวาครับ มีอาการสะดุ้งให้เห็นครับทางด้านเพชรมณีครับ ถีบซ้ายเตะซ้ายพับในครับนัดครับ ซ้ายมาอีกทีครับโอ้โหนี่ครับ อ่าค่อยๆโยกเข้าไปครับซ้ายขึ้นมาครับเพชรมณี ขยับครับช้าไปหน่อยครับกรรมการเตือนครับให้ออกอาวุธมากกว่านี้ครับ
เตะขาครับนัด ออกซ้ายหน้า หมัดขวาครับเพชรมณีเจอเข่าตามด้วยหมัดครับแต่ว่าเพชรมณีก็เตะขวาตามมา
ซ้ายครับของนัดครับ เพชรมณีเจอเตะพับในเข้าไปอีกแล้วครับ แข้งขวาครับของนัดครับขึ้นเน้นที่ ต้นขาซ้ายของทางด้านเพชรมณีครับตอนนี้ครับถีบขวาไปก่อนครับเพชรมณี นัดหมัดมาเตะขาครับสับอีกทีครับมีทั้งหมัดและก็สับล่างครับถีบซ้าย ตอนนี้ชักจะเข้าไม่ถึงตัวครับเพชรมณีโดนขาครับต้องลงทุนครับ เจอล็อกโอ้โหดูจับจับลูกนี้นี่ได้เปรียบเลยครับโอ้แล้วแตกแล้วครับตอนนี้ครับ โดนศอกครับของนัดเข้าไปครับเพชรมณีแตกแล้วครับ
โอ้โหเลือดไหลเป็นทางเลยครับ ดูฮะ โอ้โหเหมือนท่อประปาแตกเลยครับเอาละครับดูครับ กรรมการเห็นแล้วล่ะครับว่าแผลมันค่อนข้างจะ อะไรหรือเปล่าครับว่าเลือดมันไหลแรงมากนะครับ คุณหมอว่ายังไงบ้างครับ แหมดูนานครับ อ่ะ ถ้าเกิดไหวก็ไปต่อครับ ดูว่าคราวนี้ก็งานงอกนะครับ ไปต่อแล้วจะไปแบบไหนนะครับเพราะว่าเลือดก็ยังไหลไม่หยุดนะครับ ทีมงานก็ต้องออกใช้วิชากันเยอะหน่อยครับในช่วงพักยก
อ่าครับแต่ลุยต่อก่อนครับตอนนี้ครับขยับไปครับเตะซ้ายมาครับ แต่นัดศอกมาอีกทีครับโอ้ตอนนี้ได้เลือกแล้วครับนัดครับ เพชรมณีเจอขาเจาะขาครับแต่โดนขาก็ไม่ดีครับ ตอนนี้นี่โอ้ตำหนินี่ทั่วตัวหมดครับเจอทีมอีกทีนึงครับ นัดมาเลือกครับเจาะยางครับเลือดเข้าตาอีกครับ โอ้ตอนนี้นี่ เลือดเข้าตาครับแต่ต้องสู้ครับ
เลือดเข้าตาจริงครับ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้จบเร็วมากครับ ยกสองครับในช่วง ปลายปลายยกครับเหลืออยู่ยี่สิบสองวินาทีครับ ณัฐ ศิษย์แจ็คมวยไทยครับหรือว่าราชานนท์ครับเอาชนะน็อกทางด้านของเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยได้สำเร็จนะครับ นี่ครับก็จบที่ยกสองครับเหลือเวลาอยู่ยี่สิบสองวินาทีครับ มีแผลแตกด้วยนะครับ มีแผลแตก แล้วก็เจ็บที่ขาครับ เดี๋ยวว่าโดนตรงไหนก็เจ็บไปหมดนะครับ จับนี่ก็ยอมเลยครับสะพายแล่งครับ แล้วก็ไม่ไหวแล้วครับ ฝืนต่อไม่ไหวครับ เพชรมณีอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะครับไหนจะแผลแตกไหนจะอาการบาดเจ็บที่ขาครับสุดท้ายยอมครับ